โย่สวัสดีครับ คุณอยู่กับผม Stefan Heym ในรายการที่จะนำหัวข้อพันทิปมาแสดงความคิดเห็นนะครับ ก็วันนี้ผมได้หัวข้อมาใหม่ ชื่อเลยนะของหัวข้อก็คือคุณจะรู้สึกแย่ไหมคะ ถ้าตำแหน่งสูงกว่าแต่ได้เงินเดือนน้อยกว่าคนที่ตำแหน่งต่ำกว่า ผมจะเล่าคร่าวๆให้ฟังเลยนะ ก็คือมีเพื่อนของเจ้าของกระทู้เนี่ยที่เป็นอยู่ตำแหน่ง senior อะไรสักอย่างนะเขาไม่ได้บอกไว้ มาบ่นให้เจ้าของกระทู้ฟังว่าเนี้ยมีพนักงานคนใหม่คนหนึ่งเข้ามาอายุก็มากกว่าตำแหน่งก็ต่ำกว่าแต่เขาได้เงินเดือนมากกว่า ฉันนะงงจังเลยเจ้าของกระทู้ถามว่าอ้าวแล้วเองรู้ได้ไงว่าว่ามันได้เงินเดือนมากกว่าไอ้ฉันเนี้ย ก็ ไปเห็นวงเงินบัตรเครดิตมา เออไปแอบดูอะแก เจอว่าวงเงินบัตรเครดิตเขาเยอะมากเลยอะแบบว่าเงินเดือนเขาต้องเยอะมากกว่าแน่ๆเลยอะ ทีนี้ ไอ้เพื่อนคนเนี้ยเขาก็น้อยใจเว้ย แล้วก็ไม่อยากทำงานไปอีกเลยแบบไม่มีความสุขไม่มีความสุขการทำงานไปเลยอะ เนาะซึ่งไอ้คนไอ้คนที่เข้ามาใหม่อะหลายๆคนเขาก็บอกนะว่าคนเนี้ยเก่งแบบทำงานมาสามเดือนโอ้โหเก่งเลยแหละเห็นว่าเก่งเลยอะ ทุกอย่างดีหมดเข้าใจง่ายนู่นนี่นั่น เอ่อ เรื่อง <laughs> เอาเอาเรื่องความเข้าใจผิดของ เพื่อนของเจ้าของทูก่อนนะเอ่ออย่างแรกเลยการที่คุณตำแหน่งซีเนียร์เนี่ย ผมไม่รู้สึกว่ามันเป็นตำแหน่งที่ใหญ่กว่า เข้าใจใช่ไหม เนาะไอ้ตำแหน่งซีเนียร์เนี่ยมันเป็นแค่บอกว่าคุณอยู่มานานแล้วเฉยๆอะ เนาะมันเป็นแค่ความอาวุโสอะผมเชื่อว่าตำแหน่งซีเนียร์ไม่ได้ยากกว่าตำแหน่งทั่วๆไปเท่าไหร่มันก็ทำงานเหมือนกันอะ อาจจะมีความรู้มากกว่าประสบการณ์ในด้านนี้มากกว่า เออเนาะ แค่นั้นเอง อย่างที่สองเลยเอ่ออายุที่มากกว่าคุณก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าประสบการณ์เขาต้องมากกว่า ถูกปะ ไม่ใช่ประสบการณ์เรื่องงานที่คุณทำอยู่มากกว่านะแต่ประสบการณ์อื่นๆมากกว่า ถูกไหม อ่ะอย่างเช่นนะ เรื่องบัญชีสมมุติว่าคนนี้มีประสบการณ์ด้านบัญชีทีเนี้ยเขารู้หมดเลยว่าอ่ะยื่นภาษียังไงคิดต้นทุนยังไง เก็บเงินยังไงวางบิลยังไงเขารู้หมดแต่ถ้าสมมุติคุณเคยทำแค่คิดต้นทุนมาล่ะ ถูกไหม คุณจะคุณคุณคุณจะมีประสบการณ์น้อยกว่าคนเนี้ยนะ เข้าใจใช่ไหม เนาะ อย่างที่สามเลยนะเอ่อ เงินเดือนน่ะมันไม่ได้ไม่ได้แปรผันตรงกับวงเงินในบัตรเครดิต ต้องบอกว่า คุณไม่สามารถดูเงินเดือนของใครได้จากวงเงินบัตรเครดิต เข้าใจใช่ไหมครับ วงเงินบัตรเครดิตเนี่ยที่ธนาคารเขาจะให้คุณเนี่ยมันเกิดมาจากความน่าเชื่อถือของคุณ เข้าใจใช่ไหม การที่คุณจ่ายเงินครบตามเวลาการที่คุณใช้บัตรบ่อยๆแต่คุณก็ไม่เคยค้างยอดหนี้อย่างเงี้ยอันเนี้ยเขายิ่งให้เครดิตคุณมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะ เอออันเนี้ยเป็นสามเรื่องที่คุณเข้าใจผิด เอ่อซึ่งจริงๆผมผมผมคิดว่าเพื่อนของเจ้าของกระทู้เนี่ยอาจจะรู้ตัวก็ได้นะหรืออาจจะแค่แบบกลัวก็ได้ว่าไอคนที่จะมา ไอคนที่เข้ามาเนี่ยที่จะมาแทนตำแหน่งคล้ายๆคุณเนี่ย เก่งกว่าคุณ เพราะว่าอะไรเพราะว่าคนรอบข้างคุณน่ะ พูดหมดเลยว่า ไอคนเนี้ยเก่งทำงานมาสามเดือนเห็นว่าเก่งเลยทุกสิ่งที่คนพูดตอนเนี้ยเขาบั่นทอนอยู่ ยิ่งเพื่อนของเจ้าของทุยชอบแอบดูของคนอื่นชอบยุ่งเรื่องคนอื่นอะไรเงี้ย ยิ่งได้ยินอย่างนั้นแล้วอ่ะยิ่งบั่นทอน บั่นทอนบั่นทอนมาก เนาะ ถ้าถ้าจะให้ผมแนะนำเลยเนี่ยอย่างแรกเลยนะต้องเลิกยุ่งกับของคนอื่น การที่คุณไปดูจดหมายของคนอื่นการที่คุณไป ยุ่งนู่นนี่นั่นน่ะ ไปฟังคนอื่นโอ้คนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนั้นอย่างเงี้ย มันมันไม่ได้ดีกับตัวคุณเองเลยนะยิ่งคุณไปดูของคนอื่นน่ะ นอกจากจะเสียมารยาทแล้วมันยังผิดกฎหมายด้วยนะ ถูกไหม อืม อย่างที่สองเลยนะ เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะที่คุณต้องเลิกทำ เพราะว่ายิ่งคนอื่นโอเคคนอื่นพูดมาแล้วปุ๊บแล้วยิ่งคุณไปเปรียบเทียบกับเขาอีกอะ อืมเหนื่อยนะ คุณอาจจะเหนื่อยบั่นทอนมาก อันนี้อาจจะเป็นสาเหตุที่คุณหมดความสุขก็ได้นะผมคิดว่าถ้าเกิดคุณทำสองข้อนี้ได้อะ ความสุขของคุณก็กลับมาถ้าเหตุผลที่คุณหมดความสุขอะ มันเป็นเพราะว่า ไอ้คนที่เข้ามาใหม่จริงๆนะครับ เอ่อแต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่หายอ่ะคุณต้องเช็คแล้วนะว่าคุณหมด passion ในการทำงานหรือเปล่า ถูกไหม passion คุณอาจจะหมดไปแล้วคุณไม่อยากจะทำงานที่นี่แล้วหรือตำแหน่งนี้แล้ว นะครับวันนี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้ ก็ผมขอฝากข้อคิดไว้นิดนึงผมได้มาจาก ผมเคยฟังมานานแล้วแหละผมเพิ่งไปหามาแต่ผมหาชื่อไม่ได้จริงๆชื่อคนคิดอะนะเขาพูดว่า stop being jealous of people in their winning season you don't know what they lost in their losing season เขาหมายถึงว่า อย่าไปอิจฉาเลยคนที่ประสบความสำเร็จอะเพราะคุณไม่รู้หรอกว่าเขาผ่านอะไรมาบ้างเขาเคยเสียอะไรไปบ้าง นะครับวันนี้ผมฝากไว้เท่านี้ถ้าถ้าชอบอยากติดตามก็สามารถติดตามผมได้ทาง YouTube นะอ่า Stefan Heym S T E F A N เว้นวรรคหน่อยเนาะ H E Y M อ่าทาง Apple Podcast ก็ได้ นะครับชื่อเดียวกันเลย S T E F A N H E Y M นะครับ โอเคสวัสดีครับ